ก็สถานการณ์ตอนนี้ใช่
Mickey, Miska, Muska, Miska, Muska.
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย วันนี้เราก็เจอแบบขาวๆอีกแล้วนะครับ ก็ก่อนรับชมคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดแฟนเพจผมอีกหนึ่งที และคำเตือนของคลิปนี้ก็คือเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีเพราะว่ามันไม่มีภาพอนาจารอะไรเลยนะจ๊ะ ก็เปิดเรื่องมาเลยนะครับ แล้วก็เจอหนุ่มน้อยคนหนึ่งเนี่ยก็คือตัวเอกของเราเนี่ยกำลังกินแพนเค้กกินนมอย่างสุขหนำสำราญ และในขณะเดียวกันนางเอกล้านวิวของผมก็ได้โผล่ออกมา ก็โผล่มาทำท่าแบบเฮ้ยเบาๆอย่าให้ใครรู้อะไรประมาณนี้ จากนั้นนี่ผมต้องพากย์ยังไงดีวะ ก็คือไอ้นางเอกมันมาหลังพ่อมันใช่ไหมครับ แล้วมันก็โซโล่โชว์คนเดียวเลย ไอ้พระเอกก็บอกเอาเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นไอ้หนุ่ม ไอ้นางเอกก็มันไม่หยุดครับ scratch แผ่นอีทออดอีทออดก็ยั่วไปได้สักพักหนึ่งใช่ไหมครับ ก็เหมือนไอ้พ่อมันจะเริ่มจะอ่านหนังสือเสร็จนะครับ ไอ้พ่อมันก็เลยพับนู่นพับนี่ ไอ้ลูกมันก็รีบดึงกางเกงแล้วบอกมีอะไรหรือเปล่าลูกลูกก็บอกเปล่าจ้า จากนั้นใช่ไหมครับพ่อมันก็พับนู่นพับนี่แล้วก็เก็บหนังสือไปทำงานครับ แล้วพ่อมันก็เดินจากไป ก็พ่อยังไม่ทันได้เดินออกไปไหนเลยครับไอ้ลูกนี่ก็พุ่งมาหาแฟนเลยครับบอกเป็นไงและ acting ดีไหมล่ะเมื่อกี้เนี้ยไอ้พระเอกแม่งก็ถามโอ้โหเล่นบ้าเล่นบออะไรวะเนี่ยถ้าเขาจับได้จะเป็นยังไง แต่แล้วไอ้นางเอกก็ไม่ได้พูดอะไรต่อครับเพราะว่ามันไม่ได้แคร์ไง แล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปในวันรุ่งขึ้นตอนเช้า มันก็ได้เห็นไอ้นางเอกเนี่ยกำลังนอนสีอยู่เลยครับอีทออดอีทออดก็แน่นอนครับด้วยความที่เป็นพระเอกพระเอกก็เลยช่วยตำครับก็คนนึงก็สีคนนึงก็ตำกันอีทออดตุ๊บปั๊บตุ๊บปั๊บอย่างนี้ไปเรื่อยๆกันเสร็จสมบูรณ์ครับจากนั้นได้ไม่นานใช่ไหมครับไอพี่ชายมันก็เดินจากไป แล้วมันก็มาถึงฉากลอยลานนะครับในวันรุ่งขึ้นในขณะที่ครอบครัวเนี่ยกำลังดูหนังกันอยู่แม่ภาพนี้นี่มันคุ้นๆว่ะ รู้สึกว่าจะติด top นะเนี่ย ก็ในระหว่างที่กำลังดูหนังกันอย่างเมามันใช่ไหมครับอยู่ๆไอ้นางเอกก็สบตาแบบปิ้ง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 ก็ไม่ต้องสืบเลยครับว่าไอ้สายตาแบบนี้มันบ่งบอกถึงอะไรแล้วแถมพ่อมันก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับพ่อแม่งอินกับหนังเหลือเกินก็ตอนแรกไอ้นางเอกก็หนาวใช่ไหมครับอยู่ๆมันนึกยังไงไม่รู้ครับเปิดผ้าห่มมันเริ่มร้อนขึ้นมาทันทีทีนี้นางเอกมีของอะไรก็ต้องโชว์แล้วครับก็ปล่อยของดีออกมาทีละนิดแล้วครับสักพักหนึ่งพ่อมันก็เริ่มบอกแล้วครับเป็นอะไรหรือเปล่าลูกยุกยิกยุกยิกอยู่ได้ลูกก็บอกเปล่าไม่มีอะไรพ่อหนังไม่หนุกเลยก็ดูได้ไม่นานครับอยู่ๆพ่อแม่งก็หลับได้ไงไม่รู้ไอ้ลูกสาวนี่แม่งก็ฮวบเลยครับจากนั้นก็ไม่ต้องสืบครับมันก็ออกออกใหญ่เลยครับ ทุยก็มากันครบเซตเลยครับไม่ว่าจะปาวานกั้วลิ้นสลัดดิ้นเหมือนงูดูดังเหมือนม้าจู่โจมเหมือนเสือตื่นตูมเป็นกระต่ายใช้แรงขย่มเหมือนควายโอ้ให้ตายเสร็จละจ้าและหนังก็ได้กินเวลามือไปโคตรนานครับประมาณสามสิบนาทีและหนังก็ได้จบแบบ happy ending จ้า
ก็ถ้าให้แนะนำนะครับ ก็ add ไลน์เข้าไปถามหรือว่าเข้าเว็บเขาไปดูเลย เพราะว่าไอ้ช่วงที่เราอยู่บ้านเนี่ยเขามีโปรโมชั่นโคตรเยอะ และที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยนะ คือตอนนี้แค่เราควักออกมา ห้าสิบ บาทใช่ป่ะ เราได้รับเพิ่มมา หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะ แถมบริการโคตรดี สอบถามได้ทันที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขียนว่าพรนำหน้าก่อนด้วยนะ